ว่าแอบสนใจอะไรอยู่ข้างทางเนาะ
บ้านเราน่าจะบะหมี่
ครับ โอ้ขายอะไรสวัสดีครับ ขายอะไรครับเนี่ย
ขายอะไรคะ ไปเข้าไปลงไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง เดินลงไปดูหน่อยนะครับอ่ะ แป๊บหนึ่ง น่าสนใจน่าสนใจ
สุกแล้ว
อ๋อกระจับ
เขาจับเป็นยังไงน่ะยาย
เนี่ย
อ๋อยายปลูกเหรอคะ
รักเขา
รับเขามา
รับเข้ามา
ที่นี่จังหวัดชัยนาทเนาะ
ใช่นะ
จังหวัดชัยนาท
มีสมหวังน่ะ
แห้วนั่นเอง
แห้วสมหวังก็จะเขากินยังไงคะยาย
เขาต้องกินทางไหนมาเลย
ยังไงน่ะถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบบาท
กินตังใดน่ะกัดเลยเลย
เอากัดเลย <laughs> โอ้ยายฟันแข็งแรงอะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อน่าจะเป็นแบบนี้
แล้วหนูกัด
ต้องกินข้างในมัน
มัน มันดำของมันเองเนาะไม่ใช่ถ่านเนาะ
ไม่ใช่
เอาไปต้มเหรอ
<laughs> ต้มแล้วเนี่ย
อ่ะคนนี้
กระจับหรือว่าเขาควาย
เราจะเอา กระจับหรือเอาแห้ว
กัดได้ไหมฟันคนยายแข็งแรงมากเลย กัดดีๆ
อ้าวมันกินไม่ยากนี่เนาะ หนูก็นึกว่ากินยากถุงนี้หนูซื้อเลยค่ะ
เอา
ไม่เคยกินไปที่เห็นแต่ข้าวในทีวี
อ่ะลองดู
มันจะเป็นยังไง
เอากระจับไหม
คล้ายๆถั่ว อืม ใส่เกลือมาเรียบร้อย
เอาเกลือเอานี่แล้วจะเอาแห้ว
คล้ายๆถั่วเนาะอ๋อ
อืม คล้ายๆถั่ว
ขายกระจับ
ชิมไปแล้ว ยายแต่ไม่เคยกินรสชาติไม่คุ้นเคยเลย
<laughs>
เปลี่ยนให้
<laughs> คุณยายนุคิดว่าเราไม่ชอบแน่นอน
ข้างหลัง อ๋อ ข้างหลังนี่
เปลี่ยนอันนี้ให้
ข้างหลังนี่นาคุณยายเปล่าเนี่ย
ฮะ
ข้างหลังนี่นาคุณยายไหม
นายายอ่ะ
นาเช่าเขา
เช่าเขา
อ๋อเช่าเขาอ๋อ
แต่ยายปลูก ยาย
ปลูกช่วงนี้ปลูกอะไร
อยากให้เขาดีขึ้น
อะไรนะครับ
ล่อเขาดีอยู่
อืม
เวียดนามล่อเขาดี
ครับ
น้ำออก
อ๋อ
เอาเป็นแห้วได้ไหมยายไม่เคยกินอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนไป <laughs> อ้าวเปลี่ยนใจเฉย
แถวได้
สมหวัง
แห้วถุงกี่บาทครับ
เท่ากันห้าสิบเท่ากัน
ห้าสิบเท่ากันครับ
นี่คุณยายมีหนูนาด้วยดูนะ
อ่ะคนนี้ยังเปลี่ยนใจเฉยเลย
เราไม่เคยกินมันจะ
อ่าแวะมาดูหน่อย
เค็มๆมันๆเนาะ
หนูนี่หาเองแล้วรับมาครับเนี่ย
หนูรับมา
หนูก็รับมาเหมือนกันหนูนาใช่ไหม
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
เบิ่ง
ครับ
อันนี้สองร้อยถ้วน
ดูหน่อยได้ก่อนยายอ๋อไปปิดไว้ไปฝั่งนู้นเดี๋ยว
อืม เอาไปโน้นนะ ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับเผื่อใครสนใจแวะมาอุดหนุนได้
หนูนาหันเรียบร้อย
ครับ
ปิ้งเรียบร้อยพร้อมทานนะคะ
ลองเดี๋ยวแมงวันเข้าอ๋อ
ได้
เราไปคั่วเนาะ
ได้
ลาบ
อ๋อ
ลาบก็อร่อย
ลืมใจตังใจตังก่อน
ครับนี่ประมาณนี้นะครับ
โอ้หนูเจอ
โอ้ยายแมงวันเข้าไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปัดก่อนปัดก่อน
ไม่เป็นไร
ครับ
มันมันสดเลย
ครับ
หนู อุดหนุนแห้วนะคะ เพราะว่ากระจับรู้สึกว่าหนูไม่เคยกินจริง
ครับ
อืม
มันเค็มๆมัน
ใส่เกลือหน่อยหน่อย
คล้ายๆถั่วแต่มันไม่มันเท่าถั่ว
ถั่วอร่อยกว่า
<laughs> แต่บางคนชอบเนาะ
<laughs>
เขาชอบกินนี่
เพราะว่าอะไรนะเขาชอบอ่ะ
เขาชอบกิน
หากินยาก อุดหนุน
อ่ะคุณนนท์ครับ
สมหวัง
ข้างทางเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ
เราไปทำงานอยู่กรุงเทพ
ค่ะ อ๋อมาเที่ยว คนเชียงใหม่มาเที่ยวค่ะ
<laughs> คนเหนือคนเหนือ
คนเหนือเจ้า
มาเที่ยวภาคกลาง
จ้ะขอบใจจ้ะ
ครับ
แล้วเรา ทำงานทางเชียงใหม่โน่น
เจ้า
ครับ
มาแอลไกลหน่อย
ไม่เอา อ่ะขายดีขายดีนะคุณยาย
จ้าครับ
ครับ <laughs> นี่อันนี้คือนานะครับ
มาอุดหนุนได้
เราท้องเรากำลัง
อันนี้ปลูกข้าวไปแล้ว
เกี่ยว เกี่ยวไปแล้ว
ตอนนี้เกี่ยวข้าวไปแล้วนะ
เกี่ยวไปแล้ว
ครับ
เขาจะปลูกข้าวอีกแล้วแต่อย่าให้คนอื่นขึ้นก่อนรอเขานี่
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีกันแล้วนะครับโอ้โหมาเยือนกันสักไกลเลยเนาะ
มาไกลแดนทะเล
ครับ
จากเขามาแอวทะเลเจ้า
ใช่
มาจันทบุรีเนาะวันนี้มาหาซื้ออาหารทะเลมาทะเลก็ต้องอาหารทะเลเจ้าพอดีว่าเรามีนัด
ครับ
ที่นี่นะแล้วก็แวะมายามเย็นมาซื้อของกินเสบียงก่อน จัดอาหารทะเลกันเจ้าเห็นโซนนี่มีขายเยอะเลย
ที่นี่ตลาดชื่อว่า
จันสวัสดิ์เจ้า
ตลาดจันทร์สวัสดิ์นะครับ
เดี๋ยวพาไปชม
ใช่เริ่มไม่ค่อยมีฟักทองก็คล้ายๆบ้านเรา ซื้ออะไรดีเนาะ แตงโม
ปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไร ปลาหมอ
ปลาหมอ
เล็บ
<laughs> ครับ ปลาทูสดๆ นี่ที่บ้านเราไม่ค่อยมีเนี่ยก้างก้างครับ
โอ้ราคาถูกมาก
ครับ
ร้อยแล้วน่าไปทำกินนะ
เออ
กั้งทอดกระเทียมอ่ะ
น่าสนเนาะ ทำกั้งดีแหละเล่นกั้งแล้วกันอ่ะ หอย
คุณก็
น้องอะไรจ้ามันกระพุนกรอบจ้าอันนี้กินได้เลย แต่อันนี้ต้องไปลวกอีกท
แมงกะพรุน
อ๋ออันนี้ลวกให้
ี
กรอบ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ พร้อมทานเลยค่ะ แต่อันนี้เราต้องไปทำเอง
อ๋อ
หอยหอยนางรม
ครับ
แต่หอยนางรมชุดละห้าสิบหนึ่งร้อย
ห้าสิบแน่ไปที่
อันนั้นร้อยหนึ่งค่ะ
ห้าสิบห้าสิบนี่ห้าสิบ
กูเห็น
<laughs>
นี่ห้าสิบบาทก็มี
ครับ
จ้ะห้าสิบ
สนใจไหม นี่ค่ะห้าสิบ
ใช่ค่ะ
นี่ร้อยหนึ่ง
อันนี้อันนี้ห้าสิบมานี่อันนี้ร้อยมานี่อันนี้ร้อยหนึ่ง
อ๋อ สดๆเลยเนาะ
ใจสดเลยค่ะไว้วันนี้
เอานี่ไปลอง กินแซ่บๆหน่อย
พร้อมกินได้เลย
กระปูนี่ก็ไม่ค่อยได้กิน
อ่ะวันนี้ยังจัด
อันนั้นเราจะลวกมาแล้ว
หอยนางรม
หอยล่ะ
ลวกพร้อมลูกค้าทานเลย
พร้อมทานพร้อมน้ำจิ้มพร้อมพริกเผา
ครับ
ใช่พร้อมทุกอย่างเลย
กระเทียม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปลาแห้ง
ได้มาแล้ว ปลาทอดกรอบไปทอด
อาจารย์อาจารย์
แอบสนใจกั้งเอาไปทำอาหารเนาะ
โอ้ปูนะ
เอาไหมครับปูตายาวครับ ปูตายาว
ปูตายาว
ตายาว
ฮะ ตายาวเหรอคะ
ตาเขาจะยาวใช่ไหม
ตาเขายาว
นี่เหรอคะ
อ๋อ
บางคนเขาเรียกเรดาร์
อืม
ตาเขาจะอยู่ข้างหน้านี่ครับ
ตามันจะยาวข้างบน
อ๋อ ปูตายาวครับ
เอาไปยำได้เหมือนปูม้าเลยครับ
เอาไปยำเหมือนปูม้าเลย
อ๋อ
สี่สิบยี่สิบปะโท
อืม
ดูถึงซาวบาทเนี่ย
ราคาไม่แพงนะเอาปลาไปทอดกรอบได้ไหมเนี่ย
ถูกมากนี่ปลาอะไรคะนี่
อันไหนฮะอันนี้ปลาใบไผ่ครับ
ปลาใบไผ่
ใบไผ่ไปทอดกรอบอย่างเดียวเนาะ
เอาไปแกงเผ็ดก็ได้ครับแกงเผ็ดแล้วเนื้อมันจะอ้าออก
อ๋อ
นี่มามาจากไหนกันครับเนี่ย
เชียงใหม่
เชียงใหม่
อ๋อ
<laughs> มาไกลมาไกล
กินได้ทั้งตัวเหรอคะ
ว่าแล้ว ทอดแล้วทอดกรอบกินได้ทั้งตัวครับ
อ๋อ
อืม
สามบาทนะคะดูดิ
ไม่แพงนะถูกมาก ได้
บ้าน
อันนั้นต้องไป
เยอะนะเนี่ย
เราก็ไม่ได้หรอก
อันนี้ต้องไปขอดเกล็ดก่อนนะ
อ๋อนั่นถอดเรียบร้อย
อ๋อขอดเกล็ด
ครับผม
โอ้ดูเกตมันใสๆเลย
เนี่ยเนี่ยที่ทำแล้วก็มีครับเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs>
เขาจะทำแบบตัดหัวตัดท้องแบบนู้นนะครับ
อ๋อถ้าถอดเกตให้อะไรอีกราคาหนึ่
ครับครับอ๋อ
ใช่ครับ
งดู
ไปแกงได้เลยครับ
มันละเอียดละออนะเนี่ยมีเกตด้วย
ครับ
มีเกล็ด
แบบนี้เรามองไม่เห็นเราก็ซื้อแบบนี้ไปเลยเนาะ
แต่บางคนเขาก็ทอดทอดทั้งเกล็ดนี้เลยครับเกล็ดมันจะฟูออก
อื
เกตปูออก
ม โอเคครับ
โอ้น่าสนใจเดี๋ยวขอเลาะเส้นนี้ก่อนนะคะ
ครับผม
อ่ะเดินดูก่อน
ราคาหลักสิบ
ไม่แพงไม่แพง
โอ้ ปูม้า
ปูม้าครับ
สามร้อยยี่สิบ ปลาหมึก โอ้ปลาหมึกไอ้นี่หมึก
มีสิบบาทไหมนะ อ้าว
หมึกอะไรคะนี่
เดี๋ยวหาให้ ค่ะจานละร้อยค่ะ
หมึกอะไรคะ
หมึกสายค่ะ
หมึกสาย
หมึกสายหมึกสาย
โอ้เห็นก็ก็
เออได้เจอของทะเลละ
เราก็ไม่ค่อยรู้จัก หมึกสาย
หมึกสาย
สี่สิบบาท จ้า
อ่ะเจอโซนทะเลก็จะตื่นเต้นนะ
กุ้ง กุ้งขาวสองร้อยต้องถูกขนาดนั้นเลยนะตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย กุ้งขาว ที่นี่แบบ พออยู่ถึงทีนะเนาะราคาเลยถูกไม่ไหวเนาะถึงบ้านเราก็แพงแพง
ครับ เอามาถึงถิ่น
พริกยี่สิบบาทโอ้นี่ ร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
ของกินเยอะ
สองร้อยนี่ไซส์ใหญ่
ปลาหมอเทศปลาหมอเทศ
ครับ
ในทะเล
<laughs>
สามโลร้อยจ้าสามโลร้อย
เหรอคะ อยู่ในทะเล
ใช่ค่ะ
โอ้
อ๋อ
บ้านเราก็อยู่ในน้ำจืด
<laughs> ครับ
เจ้า ปลาหมอเทศ โอ้ปลานี่น่ากินนะเบีย
จ้าจ้ารถแปดสิบจ้าปลาตาโต
ปลาตาโต
จ้า
โอ้ไปต้มยำ
อันนี้อันนี้ปลาทูลง
อ๋อนี่ปลาทู
อ๋ออ๋อใกล้เคียงเลยเนาะ
เหมือนกันเลยค่ะ
คล้ายๆกันเลยอ่ะอันนี้ปลาทู
อันนี้จะ อันนี้จะมีทางอันนี้จะมี
อันนี้ปลาตาโต
อ่าอันนี้จะมีทางเหลือง
ซื้อไม่เป็นนี่ซื้อเหมือนกันเลยนะเนี่ย
เหรอ เออผมนึกว่าปลาทูเนี่ยคล้ายๆปลาทูเลยไม่ใช่นะปลาตาโต
นี่ปลาทูปลาตาโต
ๆเรียกปลาตาโต เนื้ออร่อยนะ
โอ้
ต้มยำได้
ไปต้มยำ
ครับ
ต้มยำยำ โอ้นี่
ปูปูนึ่ง
ปู
ปูจ้า
ตายาวหรือเปล่าคะ
กับไม่ใช่ ปูหินปูหินจ้า
ปูหิน
ปูหิน
ปูหินเปล่า
มันคล้ายๆกันเนาะ
ครับ
ไม่คล้ายปูตายาวมันจะยาว
ขอดูหน่อยนะคะ
ปูตายาวมันจะ
นี่
หูมันจะยาว
อันนี้ตามันสั้นกว่า
ใช่ใช่
โอ้ไปแกะ
ตายาวอ่ะมันตัวตัวยาวๆเนื้อมันคล้ายๆปูดำปูทะเล
โอ้ หอยอะไรคะนี่
ไว้ปักเป็ดจ้า
ปากเป็ดนี่ปากจะคล้ายๆเป็ด
หอยปากเป็ดนะ หอยปากเป็ดนะของทะเลเลย
ไม่เคยเห็นเนาะ
เออ
ตื่นเต้นเนาะ บ้านเราก็มีแต่หอยขม
หอยปากเป็ด ไม่ค่อยได้เดินตลาดเอ่อโซน
นี่ลูกกุ้งเหรอคะ
ทะเลนะ
ลูกกุ้งขาวโอ้โหปลา แดดเดียวตัวใหญ่ๆเลย
ครับ
เอาใจหนู
โอ้
เออ
คุยกับ
ขีดละยี่สิบ
ครับ
ถูกขนาด
คุยกับตำรวจแล้วตำรวจ
ดีไม่ซื้อจากโน่นมาปลาเนี่ย
อันนี้สี่สิบค่ะ
เขาไปฟ้องเอาเองอยากได้อ่ะ
โอ้
ถ้าไปแดง
โอ
โหเริ่มไซ้ส์เริ่มโตมาละ
เขาก็ให้ออกใหม่
ปลาอะไรคะนี่
ใบแดงอ่ะ
ปลาไอ้แข้งไก่
ฮะ
แข้งไก่ หรือเรียกว่าหางแข็ง
ปลา
ปลาแข้งไก่
อ๋อ ปลาแข้งไก่เหรอ
ปลาจะเค็มๆหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ ไปทิพย์ตื่นเต้นเอา
อ่ะ ไข่ไข่นกกระทา
เดินต่อเดินต่อโอ้นี่แม่ค้ามันไปเยอะเนาะ
ป่ะ นี่นี่เจอปลาชนิดแปลกอะเนี่ย
ปลาหก
อืม
ปลาหลักสิบมีปลาอะไร
ปลาจระเม็ดค่ะ
ปลาจระเม็ด
จาระเม็ด ตัวกำลังดี ปลาจาระเม็ด
จะเป็นแบนๆไปไหมเนาะ
จะทำอะไรอร่อยคะนี่
เอาไปทอดค่ะอร่อย
ทอดกระเทียม
อ๋อทอดอร่อย
ใช่ทอด ราดน้ำปลาหน่อยแล้วก็
ต้องขอเกณฑ์ไหมคะ
ครับ
ปลาจาระเม็ด
อืม
อันนี้
ครับ
ปลาหลายชนิดเลยต้องหาไหมคะ
โอ้ได้เจอปลาหลากหลายชนิด
โชคดีไหมคะใจดีเนาะก็จะบอกเราว่าชื่ออะไรเนาะ
ครับ
นี่ปลาสวายก็มานี่ <laughs> ปลาสวายน้ำจืดก็มีไม่ใช่สวาย
ครับ ปลาเทโพหรือเปล่า
สวาย สวาย
ใช่ครับ
สวายจ้ะเทโพจะมีจุดจุด
เอาสวายสวายกับเทโพจะคล้ายๆกัน
จุดจุดอยู่ตรงแก้ม
ครับ
เทโพก็เหมือนกันที่แต่ตัวใหญ่ๆ
อ๋อ
ปลานิล
ครับ อืม
นู่นนู่นโอ้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมโชว์หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
จับโชว์
โอ้
ปลาดุก
ปลาดุก
ว้า
โอ้ตัวใหญ่มาก
มาน้ำจืดหรอ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้
จากไหนนี่ โอ้
อันนี้ชุดนี้เขาจ่าย
อันนี้
เป็นๆเลยเนี่ย
อันนี้จับเองหรือเลี้ยงเนี่ย
รับมาค่ะ
เลี้ยงพี่
อ๋อปลาเลี้ยงตัวใหญ่มาก อลังการงานสร้างมากครับ
ใหญ่ผมหั่นไปสี่ตัว
สดแน่นอน
ใหญ่จริงครับนี่ใหญ่จริง
น่าดู
เลื้อยไปแล้วครับ อืมครับอลังการผมครับ
ตัวใหญ่มาก
อลังอลัง อ่ะตื่นเต้นเลยนะเจอโซนปลา
เดี๋ยวคิดก่อนจะทำอะไรกินดี
ครับ
นะสตออันนี้ลูกอะไรนะลูก
ลูกเนียงหรือเปล่า
คล้ายๆลูกเนียงเลยใช่แน่
ลูกเนียงไง
บ้านเราก็มีแต่แกะเรียบร้อย
คิดว่าลูก ครับ ครับ
ผัก
อ่ะอุดหนุนผักทำอาหารเนาะยามเย็นนี้ครับ
เดี๋ยวเผื่อได้เมนู นี่อะไรคะ
อันนี้ กาเก้ของเชื่อมกิน
เอาเชื่อม
จ้า
คล้ายๆขนุนเนาะ
ไม่ใช่อันนี้ลูกกาเก้
ฮะ
แปลกนี่แปลกกันเนี่ย
ลูกปากกาเก้
กาเก้
จ้า
ผลไม้ที่ไหนอ่ะบ้านเราเหรอคะที่จันทร์อ่ะ
จ้าบ้านเองจ้าต้นเอง
อ๋อแปลกกันเนี่ยอันนี้แปลก
ปาเก้
<laughs> ผลไม้นี่แปลก
จ้า
เอาไปเชื่อมเนาะคล้ายๆขนุนเชื่อมโอ้แปลกนะเนี่ย
อ๋อ เจอผลไม้แปลกละ
ค่ะ
อ่ะมาภาคอื่นก็จะได้เจอของแปลกๆครับ
ปลาอะไรยังไม่ซื้อ ซื้อ ผักก่อน เยอะเสวยสามรสโอ้แต่ว่าแกนใหญ่
สละเนี่ย
อยู่ไกลต้นอยู่ตรงนู้นเนาะ
ครับ
ปลาทูแขกปลาแดดเดียวจ้ะ
ปลาขาไก่แดดเดียว
ครับ
ปลาทูมัน
มันอร่อยมาก
กระพุนแช่ฝาด
โอ้ กระพุนแช่ โอ้ไปทำอะไรกินนะคะนี่
ตำน้ำพริกถั่ว กินได้เลยค่ะตำน้ำพริกถั่ว
ฮะ
ตำน้ำพริกถั่ว
น้ำพริกถั่วน้ำพริกเหมือนน้ำพริกปลาผ้างั้นน่ะ
เหรอ
จะออกหวานๆแล้วก็
เอาจิ้ม
อ๋อ
ใช่ค่ะหั่นพอคำ
อ๋
ครับ
ทานได้เลย
อืม
อลวกไปลวกก่อน
เขาไม่ลวกนะ
ฮะ
อันนี้เขาดองฝาดแล้ว
ดอง
ดองฝาดแล้ว
เขาดองเปลือกฝาด
อ๋อ
เป็น
อืม
ไม่เคยเห็น
เป็นเปลือกต้นไม้ค่ะ
แปลกมาก
ที่ที่ที่อยู่ในทะเลมันจะขาวแต่นี่พอเขาใส่ฝาดปั๊บมันจะออกสีนี้
ค่ะ
ครับ
อันนี้มันจะเป็นเฉพาะอกมันค่ะตรงตีนมันอ่ะ ถ้าตัวมันเขาจะเอาไปทำกันเป็นกระพุนแห้ง
ค่ะ แช่ฝาดเรียบร้อยแล้ว
กระพุนแห้งที่เขาไปทำกินกับเย็นตาโฟ
มันเปียกนะ
โอ้ขอบคุณมากความรู้
ครับ ครับขอบคุณครับได้ความรู้จากแม่ค้าเลยครับ
กินไม่เป็น
<laughs>
ทานแล้วแต่จะติดใจ
ครับ
หมู เจ้าบ้านเราอยากกินลาบนะเบียร์ เจ้าบ้านที่เราจะไปเยือนเนี่ย ลาบหมูสู่สักหน่อยเนาะ
แต่เราก็มาที่นี่อยากกินทะเล
ฮะเอาทำเอาหมูไปทำลาบให้เขากินหน่อยไหม
ครับ
ทำง่ายๆเลย
จะเลือด จะไปทำอะไรเหรอ
อ๋อ ลาบลาบลาบเหนือ
อ๋อรู้เหรอ
อ๋อที่นี่เขาไม่มีลาบแบบนั้นเขาเลยไม่ขายเลือดสด
เออ
ถ้าทำก็คือทำลาบแบบไม่ใส่เลือดก็ได้
อ๋อ ก็ทำต้องทำเมนูอื่น
ทำได้แต่ไม่ต้องใส่เลือดไง
อืม
เอาละ
เอาสักครึ่งโลก็ได้ค่ะ
เอาเนื้อแดง
เอาไปทำให้เขากิน กับเครื่องในรวม
อันนี้ไม่นิ่มเนาะ ข้างในมันไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ไส้ก็ได้ค่ะ
เอาได้เนาะ
รังกุ้ง
โอ้
พึ่งหรือพึ่งหรือว่ามิ้นคะนี่
มิ้นท์หรือเปล่าเนี่ย
กุ้งกุ้งอ่อน
ครับ
โอ้ ตัวอ่อนกุ้ง
อ่ะเริ่มได้ของติดไม้ติดมือละเดี๋ยวไปรังสรรค์เมนูกันต่อ
จะทำซีฟู้ดเมนูหนึ่งแล้วก็ลาบเหนือ
ครับ
เอาอะไรจ๊ะ สิบบาททุกชิ้นกันเลย
ไส้หวานก็มีสิบบาท แต่กินพอ
ทุกชิ้นสิบบาทกันเลยจ้า
ครับ
ลูกชิ้นทอด
รวมได้บนได้ทุกหน้ากันเลย
เอารวมให้สาม
เอานี่ยี่สิบ
อันนี้เอาน้ำจิ้มวนมานี่ก่อนแยก
ไปเลยแยกแยก
วนไว้ซอยวันนี้เป็นวันตลาดนัดเนาะวันนี้วันอะไรอย่างนี้นะตรงวัน
ครับ อ่ะซื้ออะไรติดไม้ติดมืออีกครับ โอ้ขนม ครับ โอ้โหหน้ากากหมู หลายไส้เลย
มาจะนาทีอะ
ครับ
นอนไหมก็
สามอย่างห้าสิบรวมได้ค่ะ
เครียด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  แมงจอนนี่
ก็
อยากกินเลยค่ะแมงจอน อู้ ด้วงมะพร้าว
ดูมะพร้าวก็น่ากินเนาะ
นี่อะไรคะ
กระเพาะไก่จ้ะ
กระเพาะไก่
ค่ะ
อ๋อ ครับ
อย่างแล้ว
<laughs>
เลงก่อน
ตั๊กแตนก็มีนี่
ยำอะไรคะ
ยำอันนี้ยำหอย
ค่ะ
นี่ปลาผ่าอันนั้นยำกุ้ง
โอ้ยำหอย
ครับ
ยำหอยใส่มะม่วง
อ่าใช่
โอ้กุ้งอบวุ้นเส้น สำเร็จเลย
ครับ
อร่อยอร่อยเอาไปไหมเดี๋ยวไม่ต้องทำ
วุ้นเส้น ตัวเล็กใช่ไหม
เซ็ตเท่าไหร่คะ
สี่สิบลูก
สี่สิบ
สี่สิบ ไม่แพงอ่ะ
ห่อหนึ่งค่ะสี่สิบ
เนี่ยหิวไม่ได้เลยจ้ะ
กินได้เลยโน
ครับ
เนี่ย
โนโนโน
เนี่ยเนี่ย จ้า
หยิบได้เลยสี่สิบบาท
อ่ะหยิบได้เลยสี่สิบบาทนะ
ได้กุ้งสี่ตัวโห คุ้มเลย
ครับ
ร้อนๆโอ้
เนี่ย ร้อนๆครับ โอ้ใส่กุ้งเข้าไปละใส่กุ้งเข้าไปละ <laughs> ครับ
กบยักษ์ เสี้ยนดอง ผักเสี้ยนดองสละ
ผักเสี้ยนดอง
แกะเรียบร้อย
ครับ
หาอะไรพวงองุ่น ห้าสิบบาทเองวันนี้วันตลาดด้วย
ครับ
ยำหอยยำ ใส่มะม่วงคะ
จ้า
กุ้งสดหนูเขายำแบบนี้เลยอะ
ยำกุ้งสดกับยำกบ
ฮะ
ยำกุ้งสดกับยำกบ
ยำแบบนี้เลย
ครับ
ใส่มะม่วงเหรอคะยำกบนี่
ใส่มะม่วงจ้ะ
อ๋อที่นี่ยำกบใส่มะม่วงด้วย
เอาแถวบ้านใส่อะไรกันนะ แถวบ้านก็ใส่ส้มอะไรอ่ะ
ยำกบนี่จะใส่พริกลาบ
อ๋อต้อง
<laughs> ทางเหนือทางเหนือ
ยำกบคนเหนือ
อ๋อคนเหนือใส่ลาบ
แบบนี้ไม่เคยกิน
<laughs> ครับ
ใส่มะม่วง
ใส่มะม่วง
อ่ะ
เปรี้ยวๆน่ะนี่
ใส่มะม่วงใส่มะนาว
ยำ อ๋อ
เอาตัวนี้หนึ่งตัว
สูตรใหม่นี่เขายำให้นี่
ครับ
ดูหน่อยนะคะ
จ้าได้จ้ะ
อันนี้ลวกมาแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยำถุงต่อถุงเลยขออนุญาตดูหน่อยนะคะนี่
ชี เนื้อกบเข้าไป
เดี๋ยวจำสูตรไปทำนะ
อ๋อ
คนเหนือไม่กินแบบนี้มั้ง
ไม่มี
<laughs>
ไม่มีค่ะ
คนเหนือไม่แต่แบบลาบๆใช่ไหมแล้วก็ไม่กินเปรี้ยวใช่ปะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
ที่นี่กินเปรี้ยวกัน
ทีนี้กินเปรี้ยว
คนเหนือจะใส่พริกลาบ
ภาคกลางจะเน้นเปรี้ยว
หอมด้วน
อืม ภาคกลางเน้นเปรี้ยวนะครับ
นี่ใส่พริกขั่วเนาะ
ใช่พริกขั่วคั่วทุกอย่างจ้ะ
พริกขั่วน้ำปลากระเทียมชูรสมะนาว
จ้ะ อย่างเลย
ที่สำคัญใส่มะม่วง ผัก
มะม่วงต้องเปรี้ยวๆ
ชีฝรั่ง ดูเขาทำหน่อย
อ่า
อันนี้เอาเผ็ดไหม
อ๋อ
ปานกลาง
น่าจะอร่อยจะหมดแล้วมากี่ตัวคะนี่
จะหมดแล้วสิบโลค่ะ
สิบลูก
โล <laughs> จ้าเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้คะ
ปรุงรสเข้าไป
แสดงว่าเจ้านี้เด็ด <laughs> ขายตัวเท่าไหร่คะ
ตัวตอนนี้เหลือตัวละแปดสิบ
แปดสิบ
มันมีแปดมันมีหกสิบอุ้ยแปดสิบถึงร้อย หมดแล้วเหลือแค่ไซส์นี้
กลิ่นมาละกลิ่นมาแล้วครับ
หอมพริกขั่ว
น่าจะแซ่บ
พริกเผาเนาะ
แซ่บอยู่ค่ะ
ครับ
สิบโลเหลือแค่นี้ก็ต้องแซ่บนะเดี๋ยวที่
ครับ เขาคลุกเคล้าเนาะ
ค่ะ แล้วก็ใส่ผัก
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ผักชีฝรั่ง
ครับ
อันนี้ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกอกใบ
อ่า
อ๋อ
ชะพลูตะไคร้ผัก
ผักเน้นๆ
ใส่อันนี้ปะมะพร้าวคั่วค่ะเนาะ
อ่ามีมะพร้าวคั่วด้วย
นี่มีมะพร้าวคั่ว
โอ้หนูนึกว่ากระเทียม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อนี่มะพร้าวคั่ว
โอ้โห
เทไปสู่ข้างๆคนที่นี่
อันนี้มาจากมาจากเหนือกันใช่ไหมมาเที่ยวใช่ไหม
เชียงใหม่เจ้ามาแอวจันทบุร
ครับ
แล้วมาพักที่ไหนกันนะ
ี ยังเลยค่ะ
อ้าวเหรอพักชายทะเลเปล่า
หาที่พักครับ
ที่ไหนก็ได้
อ๋อ
ครับ
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับใครดีใครดีครับ ก็ อาหาร ต่างถิ่นนะ
ตื่นตาตื่นใจ ผัดมะนาว ต้นหอมผักชี
ครับ เดี๋ยวจะทำอะไรเขาว่ากันอีกทีเนาะ
ยังไม่รู้ทำอะไรซื้อไว้
ครับหลายอย่างเลย
ซื้อไว้ก่อนละ น่าจะทำปลาปลานี่แหละ ขนมจ้างพวง
เอากี่พวงคะ
จ้าง
มันเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถ่ายฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยว
อาจิ้มนี้กินเหรอคะ
อันนั้นยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาท
ยังไม่หมดเลยนี่
จ้างพวงเนาะ <laughs> แปลกดี
มีน้ำอ้อยเรียบร้อยซื้อไปชิมนะ
ครับ ต้มมัด
มัด
เหนียวดำ
หนูเอาอะไร
โอ้ใช่ใบอะไรห่อคะนี่
เหนียวขาว
ใบกระเพาะค่ะ
กระเพาะ
มีเหนียวดำกับเหนียวขาวครับ
ไส้อะไรคะนี่
กล้วยค่ะ
กล้วย
เอาไหมหัวละ
ต้มมัดเอาเนี่ยนี่ค่ะ
หัวละห้าบาทอันนี้ยี่สิบค่ะ
มีแบบที่ร้อนอะไรขนมแปลกๆ